คุณผู้ชมคะเช้านี้ชวนคุณผู้ชมแล้วก็คุณธุรเดชเตรียมข้าวต้มหรือว่าข้าวสวยร้อนๆเอาไว้ได้เลยนะคะเพราะว่า
ครับ โอ้ทำไมฮะ
C-SITE Focus พิกัดข่าวเช้านี้คุณพลอยธิดาจะชวนเราตามกลิ่นหอมๆของปลาแห้งทอดกรอบที่ส่งไปจากชาวอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะในโครงการคลองเตยจะชนะนะคะคุณพลอยธิดาตอนนี้ส่งถึงมือให้กับชาวคลองเตยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสู้โควิด-19 ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะภาพของการแบ่งปันและดูแลกันนะคะในช่วงโควิด-19 แบบนี้มีให้เห็นในหลายพื้นที่นะคะอย่างที่จังหวัดลำปางเองค่ะเขาก็มีการทำรถปันสุขเคลื่อนที่ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือแล้วก็ดูแลคนในชุมชนนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันต่อใน C-SITE Focus ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพลอยธิดาเกตแก้วใน C-SITE Focus พิกัดข่าวนะคะช่วงเวลาที่จะพาคุณผู้ชมไปโฟกัสประเด็นจากภาคพลเมืองค่ะเปิดพิกัดแรกของเช้าวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูกันในพื้นที่คลองเตยค่ะ ซึ่งพิกัดของเช้าวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปในพื้นที่คลองเตยเป็นเรื่องราวดีๆนะคะเป็นการแบ่งปันกันในยามวิกฤตแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดปลาแห้งที่ทอดกรอบนะคะถูกส่งตรงจากจะนะถึงพี่น้องคลองเตยเรียบร้อยแล้วนะคะโดยอาหารบางส่วนค่ะจะถูกส่งต่อไปให้ครัวกลางของชุมชนแล้วก็บางส่วนนะคะจะนำไปแจกให้กับชาวบ้านที่มาช่วยกันแพ็คถุงยังชีพไปประกอบอาหารให้คนในครอบครัวต่อไปค่ะโดยเช้าวันนี้ค่ะคุณอรณีแซ่หวานมีคลิปของชาวชุมชนคลองเตยมาฝากกันด้วยค่ะ
ก็ยังขอบคุณเราได้ปลาชนะมาด้วย ของจอชนะ เป็นปลาแห้ง เราก็ไว้เป็นช่วงโควิดเอาไว้รับประทานกัน ให้เด็กๆกินนะ อาหารดี มีปลาแห้งปลากรอบ
ค่ะก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดของคลองเตยก็คงที่แล้วค่ะ แต่ก็จะมีคนที่ติดเชื้อหรือเสี่ยงอยู่ค่ะ แต่ผลกระทบของชุมชนเราก็เวลาไปทำงานอย่างเงี้ย ก็เขาจะเห็นว่าเราเป็นพื้นที่สีแดงอยู่ก็เลยยังไปไม่ได้ค่ะ ก็ตอนนี้ก็อยู่บ้านกันซะส่วนมาก ก็มี หน่วยงานต่างๆ เข้ามาช่วยเหลือเราเรื่องถุงยังชีพบ้างอะไรบ้างค่ะใช่
ขอบคุณอาหารทะเลจากพี่น้องชาวจะนะที่มอบให้ชาวคลองเตยนะคะ
เราได้รับอาหารทะเลจากชุมชนชนะ เราชาวชุมชนคลองเตยได้รับแล้วนะคะ
การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในชุมชนคลองเตยนะคะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของชาวบ้านบางคนนะคะตกงานโดนพักงานต้องกักตัวอยู่บ้านทำให้ขาดรายได้นะคะเฉพาะหน้าของบริจาคแล้วก็อาหารที่ถูกแบ่งปันมาจากจะนะจังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะอาจจะช่วยบรรเทาความลำบากของคนคลองเตยได้โดยเร็วๆนี้เองค่ะชาวประมงพื้นบ้านจะนะมีแผนจะจัดส่งอาหารทะเลล็อตที่2นะคะซึ่งได้เริ่มพูดคุยกันแล้วหลังจากที่ล็อตแรกได้ร่วมกันระดมแล้วก็แปรรูปปลาแห้งจากชุมชนประมงในพื้นที่3ตำบลของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานอกจากนี้ค่ะนอกจากปลาแห้งแล้วนะคะยังมีเสียงของชาวจะนะที่ส่งถึงคนคลองเตยด้วยค่ะ
พี่น้องประมงพื้นบ้านของจะนะนะคะที่ได้ ร่วมด้วยช่วยกันในการส่งต่ออาหารทะเลไปให้ กลุ่มคลองเตยนะคะ จะให้กำลังใจว่าให้เราผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันค่ะ ทรัพยากรทะเลธรรมชาติบ้านเราอะค่ะ มันก็คืออุดมสมบูรณ์ มันมีได้กินตลอดปีแล้วก็สามารถช่วยเหลือคนในเมืองยามเดือดร้อนได้ค่ะ
ก็ด้วยความเป็นชาวประมงและก็โอกาสดีที่ชุมชนแห่งนี้อยู่ติดกับชายทะเล ทุกครั้งที่มีวิกฤตด้วยความสมบูรณ์ ของอาหารที่มีอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราลงแรง แล้วก็รักษาทะเลที่สมบูรณ์ไว้ นะเพื่อที่จะได้จับสัตว์น้ำ มาเป็นอาหารหล่อเลี้ยงครอบครัวของตัวเองและก็ส่งต่อไปยังพี่น้องที่เขาเดือดร้อนขอส่งกำลังใจไปยัง พี่น้องคลองเตยให้เข้มแข็ง และก็ต่อสู้กับโควิดนี้ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีคลองเตยจะชนะแน่นอนครับ
การปันน้ำใจและดูแลกันในสังคมนะคะผ่านรูปแบบต่างๆยังมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะคะและเพื่อให้เข้าถึงคนได้มากที่สุดที่จังหวัดลำปางเองค่ะก็มีการทำรถปันสุขเคลื่อนที่นะคะออกมาปันน้ำใจแล้วก็ดูแลคนในชุมชนค่ะ
การที่เราจะเข้าไปดูแลถึงกลุ่มเป้าหมายบางกลุ่มที่อยู่ในชุมชนเมืองในชุมชนในชนบทหรือพื้นที่ห่างไกลเนี่ยรถปันสุขจะเป็นตัวที่ช่วยให้เราเข้าถึงได้ตรงกับ กลุ่มเป้าหมายชาวบ้านหวังเพียงว่าจะมีอาหารเพื่อที่จะมาดูแลมาบริโภคในช่วงสั้นๆบางครั้งบางคนเนี่ยไม่ได้ออกไปที่อื่นเพราะว่าจะต้องดูแลพ่อแม่ดูแลพี่น้องที่ติดเตียงที่ป่วยนี่ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเข้าถึง
โอ้ขอบคุณมากๆเลยลูกเอ๋ยสืบชีวิตไป ยายก็เอาไปหุงกะ อันนี้ก็ต้มลวกกะทอดกะเนี่ยยินดียังจะนักกันนะ ขอบคุณมากๆเลยที่มีอย่างกินนี่ไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะแม่อยู่กับบ้านเนี่ย
ก็ดีใจเจ้า ขอบคุณเจ้านักเจ้าที่ไปมาดูแลตรงนี้เจ้า
อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นการดูแลช่วยเหลือประชาชนถึงในชุมชนเลยนะคะคุณอนุพงษ์ตาจีนะทีมลำปางชาแนลค่ะบอกมาว่าเจ้ารถปันสุขเคลื่อนที่เนี่ยค่ะก็คือการนำรถของกองร้อยอส.อำเภอเมืองลำปางที่1มาบรรทุกอาหารทั้งอาหารไข่ไก่ข้าวสารพืชผักน้ำดื่มแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นต่างๆนะคะก่อนที่จะขับออกไปในชุมชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นเนื่องจากหลายคนเนี่ยค่ะขาดรายได้ตกงานแล้วก็อยากให้มีตู้ปันสุขในชุมชนของตัวเองนะคะทางทีมงานเขาจึงมีการต่อยอดค่ะมาเป็นรถปันสุขเคลื่อนที่เพื่อให้เดินทางไปได้หลายจุดแล้วก็เข้าถึงคนได้มากขึ้นนะคะเพื่อไม่ให้มีใครตกหล่นค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณอนุพงษ์ตาจินะยังปักหมุดจากตำบลบ่อแฮ้วอำเภอเมืองลำปางเรามาเพิ่มเติมด้วยนะคะว่านอกจากการดูแลกลุ่มเปราะบางแล้ว การลงพื้นที่แบบนี้ค่ะ ลงพื้นที่ไปในชุมชน เป็นโอกาสที่ทำให้เขาได้พูดคุย แล้วก็สร้างกำลังใจให้กันและกันนะคะ ไปจนถึงการให้ข้อมูลในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ข้อมูลเรื่องวัคซีนเป็นแบบตัวต่อตัวกันด้วยค่ะ จากจังหวัดลำปางนะคะ ชวนคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปอีกนิดนึงนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ อีกพื้นที่บนดอยสูงณบ้านอาโยะตำบลแม่สลองในนะคะอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ชาวบ้านที่นี่ร่วมกันกับมูลนิธิพัฒนาชุมชนและเขตภูเขาและ UNDP ค่ะ ปรับเปลี่ยนพื้นที่การปลูกข้าวโพดนะคะ มาสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ปลูกผักค่ะ ติดตามเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมืองเยาวชนน้องยอดอูจำลองราชค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมา ที่หมู่บ้านอาโยะตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เพื่อมาดู การฟื้นฟูความมั่นคงทางอาหารของชาวบ้านซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวอาข่าครับ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวอาข่า ซึ่งมีทั้งผู้มีสัญชาติไทยและยังไม่มี เมื่อเกิดการแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้คนที่ยังไม่มีบัตรประชาชนได้รับผลกระทบมากกว่า เพราะความช่วยเหลือจากภาครัฐ ส่วนใหญ่ให้กับคนที่มีบัตรก่อน ผู้ที่ไม่มีสัญชาติจึงไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรโดยเฉพาะผู้สูงอายุ คุณณอาจู อามอ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้ เลี้ยงหมูร่วมกับชาวบ้านที่ไม่มีสัญชาติ โดยสร้างคอกหมูไว้บนดอยที่มีวิวสวยงามมาก บริเวณใกล้เคียงมีบ่อน้ำสำหรับกักเก็บน้ำไว้ใช้ตอนหน้าแล้ง คุณน้าอาจูพยายามเลิกทำไร่ข้าวโพดแล้วหันมาปลูกผลไม้แทน เพราะต้องการฟื้นฟูธรรมชาติแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณน้าอาจูบอกว่ารู้สึกดีใจที่มีการสนับสนุนเรื่องอาชีพให้ชาวบ้าน เพราะเชื่อว่าเป็นวิธีการที่ถูกใจชาวบ้านมากกว่าการนำเงินมาแจก ทำให้เกิดความมั่นคงระยะยาว
เขาก็บอกว่าดีอยู่
อืม
เพราะว่าเขาทางโครงการมาช่วยเหลือ
อืม
ทีนี้เขาก็อยากได้แม่พาพอดีเลย ที่เลี้ยงไว้ขยายผง
อืม
ตอนนี้แม่หมูของน้าอาจูและชาวบ้านได้คลอดลูกแล้ว ลูกหมูกำลังเติบโตและอีกประมาณ 4 เดือนจะมีน้ำหนักถึง 60-70 กิโลกรัมสามารถนำไปขายได้ แต่ถ้าเป็นตัวเมียน้าอาจูจะใช้เป็นแม่พันธุ์เพื่อให้มีลูกหมูเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ ต่อไป วันนี้ชาวบ้านบนดอยแม่สลองหลายหมู่บ้าน ได้เริ่มต้นฟื้นฟูความมั่งคั่งทางอาหาร ในอนาคตไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติใดๆ ผมเชื่อว่าชุมชนบนดอยเหล่านี้ก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดี
นอกจากปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูที่กำลังเริ่มทำเนี่ยนะคะ ตอนนี้ผลผลิตในชุมชนทางในเรื่องของเชอรี่ดอย แล้วก็ลิ้นจี่เนี่ยค่ะกำลังออกสู่ตลาดจำนวนมากนะคะ แต่ว่าปีนี้ค่ะราคาถูกนะคะ ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันหาทางแปรรูปผลิตภัณฑ์ เพื่อแก้ไขปัญหานะคะ โดยน้องยอดอูเนี่ยค่ะบอกว่าระหว่างที่รอเปิดเทอมนี้นะคะ จะมีการบันทึกภาพมาแบ่งปันกับซีไซต์อีกครั้งค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะคุณผู้ชม นอกเหนือจากผลผลิตทางการเกษตรที่ต้องปรับตัวแล้วค่ะ สถานการณ์โควิด-19 แบบนี้สินค้าหลายชนิด รวมถึงงานฝีมือในชุมชนก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ งานนี้ค่ะวางขายไม่ได้นะคะ นักท่องเที่ยวที่เคยเข้าไปในชุมชนเนี่ยก็ลดลง ส่งผลให้เกิดผลกระทบตามๆกันมาค่ะทำให้กลุ่มแม่บ้านจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องเพิ่มทักษะเรียนรู้การขายออนไลน์ เพิ่มช่องทางสร้างรายได้ให้มากขึ้นนะคะ
ยามผู้ที่ไล่ขึ้นไล่สดทางสมมุติเราวางแผนว่าสิมีไล่สด แต่จากการไล่เขาบ่ได้ไล่ขายนะครับไล่เพื่อให้เห็นว่าเวลาเฮ็ดมันเฮ็ดจังได สิเรายามสมมุติมันมีปัญหาเคมมันเราจะได้เว้าได้ในคนไล่อะ รับเคมค่ะแก้ได้ถ้ามันติดมันใหญ่ไป
สมัยก่อนใช้เตาจั่งใด
ค่ะแต่ก่อนเฮ็ดเริ่มแรกบ่ค่ะอาจารย์ใช้เตาโบราณค่ะอาจารย์
อ๋อ
เตาโบราณมันสิใช้บ่ได้ทนบ่เวลาเราน้ำหนัก กะมังน้ำตั้งเนาะค่ะอาจารย์
อืม
แล้วก็สิทำให้ตัวนี้ร้าวแค่แล้วก็เปลือง
อืม เปลืองฟืน
เปลืองฟืนแล้วก็เปลืองเตาอีกค่ะเปลืองทุนอีกค่ะ
อืม ครับเตาชีวมวลนะครับใช้ในการ ต้มวัตถุดิบนะครับสกัดสีธรรมชาติเพื่อใช้ในการย้อม ทำผ้ามัดย้อมนะครับของกลุ่มนะครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านดงน้อยตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยค่ะเป็นอีกชุมชนที่ก่อนหน้านี้มีการพัฒนางานฝีมือทำผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติผ้าหมักโคลนที่ปลอดภัยจากสารเคมีนะคะออกมาจำหน่ายเนี่ยค่ะแต่ว่าพอมีสถานการณ์โควิด-19 ทางกลุ่มแม่บ้านก็ไม่สามารถเปิดหน้าร้านจำหน่ายในงานต่างๆได้นะคะเนื่องจากหลายกิจกรรมที่เคยมีถูกยกเลิกไปส่วนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในชุมชนค่ะก็น้อยลงทางมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จึงได้ร่วมกับคนในชุมชนค่ะใช้โอกาสนี้นะคะชวนเรียนรู้การขายสินค้าออนไลน์แล้วก็ส่งเสริมการตลาดร่วมกันค่ะ
ช่วงนี้สถานการณ์โควิด
เอาเพจของกลุ่มก่อน
สินค้าขายยอดขายเป็นไงบ้างครับ
เอาเฉพาะกลุ่มที่เขาอยากให้เขานะแต่เป็นกลุ่มลูกค้าแต่ของเขาบ่เป็น
ไม่ค่อยได้ออกแต่ยอดขายก็คงจะ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ค่ะ ถ้าไม่คาโควิดก็
ก็ผมขอแค่ยามมื้อเช้า
จะ
ขายได้ดีกว่านี้
ได้กว่าเดิมอยู่
ได้กว่าเดิมนะครับ
กับยามก่อนนอนก็กดไลค์กดแชร์
แต่เดี๋ยวนี้ก็มีฝ่ายทางอาจารย์เข้ามาสนับสนุนต่อยอดให้
ที่เดียวกับ บ่ต้องมานั่งเฝ้าแบบนี้แม่
กลุ่มเรา ทำอะไรบ้างครับผลิตภัณฑ์
สวัสดีวันจันทร์ มีอยู่300 คน
อ๋อ
ตัดเสื้อ ตัดแล้วก็ทอด้วยทอผ้า แล้วก็ปักเป็นงานปัก
เป็นผ้าอะไรครับ
เป็นผ้าย้อมครามก็มีเป็นไหมประดิษฐ์ก็มี
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วก็ผ้าพันคอมัดย้อม
ครับ
แล้วย่ามเล็ก ถุงกระเจียวค่ะ
ครับ
ใครที่สนใจนะคะสามารถเข้าเยี่ยมชมแล้วก็เรียนรู้ เกี่ยวกับกระบวนการผลิตนะคะทั้งการมัดย้อมทอผ้าต่างๆเนี่ยค่ะได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าจะสามารถ เข้าไปดูในแอปพลิเคชัน C-Site เพื่ออุดหนุน สินค้าจากวิสาหกิจชุมชนได้เช่นเดียวกันนะคะคุณวรรณวิสาคุณธีรเดช
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ได้รวมกลุ่มกันแล้วมีกิจกรรมทำกันแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ทำกันทุกรุ่นทุกวัยจริงๆของคนในชุมชนเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยสอนเด็กแล้วก็เยาวชนในหมู่บ้านด้วยในชุมชนแบบนี้ก็ช่วยถ่ายทอดกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฝังหมุดให้แล้วนะจะได้ตามไปถูกนะ ชม